ไอ้ปอน อ่าวันนี้ครับ วันนี้ป้ารัตนา เดี๋ยวป้าทำอาหารโชว์ เอฟ ซี นะวันนี้
ทำอาหารอะไรอ่ะ
ทอดเนื้อ
โอ้ไม่เป็น
ป้ากินเนื้อไหม ไม่ปกติป้าเป็นคนกินเนื้อไหมครับ
ชีวิตจริงไม่ไม่ได้กินอย่างนี้หรอกนะ
แล้วกินอะไรป้า
โอ้โหทำกับข้าวง่ายๆเจ๊จุกทำให้ทานอ่ะ
เอาป้าทำไม่เป็นเหรอ
โอ้โหเราขายของบนบ้านอย่างเดียวเลย
วันนี้นะครับ เอฟ ซี เราจะทำเนื้อ
เดี๋ยวกูจะสวดชีวิตเยอะ
หมักน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีให้ดูกันเลยครับ อันนี้คือเนื้อนะฮะเดี๋ยวป้ารัตนาจะเป็นทอด
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
มาทอดอะไรกลางคืนแล้วพี่
เอามันก็ต้องทอดกินนะป้า
ไม่กินหรอก
เอาไม่กินนะป้าแดกอะไรล่ะ
คุณก็แดกไปสิ
เอา
เดี๋ยวจะ
ป้า
พูดพี่โนดฟังเยอะเลย
นี่ฮะ
ฟังกัน
เห็นไหมปอเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแชร์กัน
นี่นะครับเราจะทำกันสดๆเลย เฮ้ยมีดไม่ค่อยคมเลยว่ะ นี่นะเดี๋ยวป้าเขาเนี่ยเดี๋ยวป้าเป็นคนหมักได้ป่ะ ฮะ นี่ไงป้า นี่คือเนื้อครับ เนื้อหมัก น้ำปลาร้าครับนี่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 ครับ นี่ เดี๋ยวหั่นเนื้อก่อน ป้ากินเนื้อดิบไหม
ไม่กินละค่ะ
ลองไหมลองไหมอ่ะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะคุยกับพี่โน่พี่ศักนิน
แชร์เสียงไงเร็วๆดิ
ตำรวจเยอะเลยจะมาฟัง
นี่นะฮะโยโย่ขยับกล้องก่อนนะ นี่นะครับนี่นะฮะเราก็หั่นเนื้อกันเลยฮะ เดี๋ยว นี่นี่ เนื้อหมักน้ำปลาร้า
อย่างนี้ที่บ้านนะชีวิตจริงเจ๊วัฒนาทำ
แล้วแล้วป้าเป็นคนด่าหรือเป็นคนชิมป่ะ
ไม่เคยด่าเลยได้อยู่บ้านเรียบร้อยนะแต่แต่ครั้งนี้ก็จะไปพูดให้พระสงฆ์ฟังที่วัด
เหรอ พูดว่าไงอ่ะพูดว่าไง
พระสงฆ์ก็จะถามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพี่โนดพี่ดนัยในบ้านและใครมามาพูดอะไรในบ้านเธอยังไง
พูดว่าไงป้า เหรอ ฝากกดแชร์นะครับทุกคนฝากกดแชร์ด้วยวันนี้ป้ารัตนาจะทำเมนูเนื้อหมักน้ำปลาร้า ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
ผงชูรสนะฮะ ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะฮะฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์ด้วย
พูดอย่างนี้พระสงฆ์ก็จะจัดการ
จัดการอะไรป้า
นี่แหละชีวิต
เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นแดกหรือไม่เป็นแดกครับฝีมือป้ารัตนา อืม นี่นะฮะฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์ด้วย แม่ครัวคนไหนกำลังทำกับข้าวทำไปพร้อมกันเลย นี่ อันนี้คมแล้วคมแล้ว ฝากกดแชร์นะฝากกดแชร์ฝากกดแชร์
เนื้อแดงสวยนะ
ฮะ
แดงเนื้อแดงสวยน่ากิน
ป้าแดกเนื้อดิบไปด้วยเนี่ย อ่ะ เนื้อดิบ
ไม่ไม่พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงจะพูดให้พี่โนดพี่ศักนินฟัง
โยโย่ช่วยหน่อย
ไม่กินหรอกนะของดิบๆไม่กิน
อ่ะลองดูลองลองดูลองเผื่อปอบมันเข้าไงป้า
ไม่กินหรอกนะเดี๋ยวจะบอกตำรวจหมดเลย
น่าน่าเผื่อปอบอ่ะลองไหม
เดี๋ยวจะเล่าให้
ตายาย
ตำรวจที่วัดฟัง
เนี่ย เผื่อปอบเข้าไง
ไม่กินหรอกนะดิบๆอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะป้า
กินใส่ปากไปสิ
อยู่ที่
เออ
แผลยังไม่หายเลยใจเย็น
โอ้ย ทำกันอย่างนี้นะ
ใครทำอะไรป้า
คนตายบอกรัตนาใจเย็นนะผมจะคุยกับตำรวจ
ไม่ต้องมาจังใจเย็นหรอก เดี๋ยวดูนะครับเราจะทำเนื้อ
เจ๊จะเอาข้าวจริงๆนะ
ทำมันไป
มึงพูดกันอย่างนี้นะเดี๋ยวเถอะ
ป้าป้าเงียบปากได้ไหม
มึงเงียบปากได้ไหม
ป้าพูดอยู่คนเดียวอะ
มึงไม่ใช่คนบ้านนี้เลยนะพระสงฆ์พูดกันเป็นแถวเลยบ้านใต้อะ
นี่นะครับนี่นะฮะ อ่าพี่ขอถุงมือหน่อย ถุงมือจะกับหมัก
เขาถือปืนกันด้วย
นี่นะฮะเราหั่นชิ้นเนื้อพอดีคำพอดีคำ มือเนื้อหมักปลาร้าด็อกเตอร์พีครับฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์
แชร์ยัง
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์
เจ๊แชร์ยัง
แย่อะไร
เออเจ๊ฝากแชร์หน่อย
แชร์ไงเจ๊แชร์ให้เขายัง
มึงก็ให้สิ
เนาะ
เออ
โอเคจบ
ฝากแชร์ยัง
ฝากไว้เขาแชร์ก่อน
เออ
เดี๋ยวผมแชร์ให้แล้วกันนะ
เออ
โอเค
ฝากแชร์ยังฝากแชร์ยัง ป้าแชร์ยัง
ก็แช่นี่ไง
แชร์ตรงไหน
ก็มึงสอนอะไรกูล่ะ เดี๋ยวพี่โนดมาก็เต็มเลยนะพระสงฆ์จัดการ
โอ้ยอันนี้เนื้อติดมันฮะเนื้อติดมัน
เกี่ยวกับผม
เนื้อติดมันครับเนื้อติดมันด้วย
เจ๊จะตบผมนะปากผมยังไม่หายเรื่องแผล
เน่เน่เน่ เดี๋ยวป้ารัตนาเป็นคนทอดนะ
ไม่ถอดหรอกพี่
ขยับ
ป้า
ขยับเขียงสลับกันเนี่ยเออเออสลับสลับกันนะเออกล้องมันไปไม่ถึงเอาเขียงมานะ
ไอ้นะ ยังไงนะ
ก็เนี่ยเอาเขียงเอาเขียงขยับมาทางนี้แทนนะแทนเขียงจาน
นี่นะโอเค
อ่า
ป้าป้าจะแดงเดียวไม่ได้นะป้า
กูไม่แดกหรอก
เอาแล้วป้าจะแดกอะไรอย่างเนี้ย
เดี๋ยวคนจะมาแอบมึงเหยียบยิงมึง
ฝากกดแชร์นะครับทุกคนฝากกดแชร์ด้วยนะครับเนื้อหมักน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีครับ
แชร์ยังเจ๊แชร์ยัง แชร์ยังไม่ถ้าแชร์แชร์ผมจะแชร์ให้
ก็ไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอกนะ
ไม่จะผมจะแชร์ให้เองไงเนาะ
นี่ เดี๋ยวเอาถุงมือมายัง เดี๋ยวลองถ้วยแรกก่อน อันนี้ อันแรกเนี่ย หมักกับน้ำปลาร้า ไอ้นี่ น้ำปลาร้าปูม้า ย้ำนะครับว่าไม่ต้องใส่ผงชูรสครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า เราสามารถทานได้เลยนี่ น้ำปลาร้าขวดที่เปิดแล้วมีไหม มีไหมไม่มีเหรอ
แต่มีฉลามมันหลุดอะใช่ไหมฉลามมันหลุด
ฉลามหลุด ไม่เป็นไรเอาใหม่นี่ วิธีการฮะเขย่าก่อนป้าเขย่านะเขย่านะ
เอาเขย่า
เขย่าแรงๆ เช็คเช็คเช็คหน่อยเช็ค
แรงมันเจ๊แรงกว่านั้น
เช็คเช็คแรงกว่านี้อีก
แรงอีกหน่อยอีกหน่อยเจ๊แรงแรงอีกแรงเจ๊แรงอีก
ทุบหัวตัวเองเลยทุบหัวตัวเองเลย
มา
ทุบหัวตัวเอง
เดี๋ยวพี่โนดก็จะเดี๋ยวเฮ้ย
ทุบหัวตัวเองให้ป้าเร็วเร็ว
มากูจะทุบถั่วมึง
มาให้ป้าทุบหัวตัวเอง เช็คเช็คเช็คหน่อยเร็ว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 ดิ
ใครเขาก็หย่อยอย่างนั้นหรอก
เดี๋ยว คนเขาก็มาแอบยิง
เขย่าอีกแรงอีก แรงอีก
ก็แรงแล้วเนี่ย
แรงอีก
เจ๊เจ๊
มึงก็ต้องมาแหกปากแล้ว
เดี๋ยวจะตบปากเลย
มาตบกูดิ
เจ๊ใจเย็น
คนแถวนี้เขาหวังมึงเรียกแล้ว
ยกมือให้เป็นดีกว่ากูกลัวเสียงดัง แรงอีก
มองหน้าแล้ว
แรงอีกได้ยินไหม
กูได้ยินแต่บ้านกูไม่ใช่มึงเลย
ให้แรงอีก
บอกให้เขย่าเขย่าแรงไม่ใช่พูดแรงๆนี่ยังไม่หายเลย
แม่งออกปากกันอย่างนี้นะกูจะไปพูดให้พอ
โอเค นี่นะฮะเขย่าเสร็จนะฮะ เราก็ทำการเปิด ไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ย
เกี่ยวกันกับผม
เราเข้มข้นอยู่แล้ว พอแล้วใส่นิดเดียวฮะเห็นไหม ใส่แค่นิดเดียว แล้วเราก็ขยำ เนี่ย ขยำโยปิดไฟดิ โอ้ยกินหึงแล้วกินหึงแล้ว
เจ๊มีไฟแช็กไหม อะไรนะ
กินหึงแล้วกินหึงแล้ว
มีไฟแช็กหน่อยร้อน
หอมหอมป้าหอมไหม
เริ่มเริ่ม
ลองดมลองดมหอมไหม
อืมอืม
หอมอะไร
เริ่มหอมแล้ว
หอมน้ำปลาร้าบอกได้
นี่แหละ
ป้ากินได้นะ หอม
มึงก็กินไปเลยสิ
หอมน้ำปลาร้ามากครับหอมน้ำปลาร้ามาก
เดี๋ยวกูจะแอบบอกพี่พี่โน่ให้ถือปืนมึงมาเลย
อืม ดียัง หอมน้ำปลาร้ามากครับ นี่นี่ฮะนี่หมักกับน้ำปลาร้าครับ หมักกับน้ำปลาร้า นี่
ชอบกินนะ
เนื้อหมักน้ำปลาร้านะครับฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ ทำกันสดๆเลย ใครสนใจก็ โทรศัพท์สอบถามเลยครับเนื้อหมักน้ำปลาร้า เนื้อหมักน้ำปลาร้าครับเนื้อหมักน้ำปลาร้า โอ้โห
เจ๊ใส่ดีหน้าผมนะ
โอ้โหพูดเลยจังเลยเนี่ย
นี่ร้อนยังโดยร้อนยัง
เอาเลย
ร้อนยัง
อย่าง
ขยับไปใกล้ได้ไหม เนื้อหมักน้ำปลาร้านี่แหละไม่ไม่ต้องแรงมาก
เจ๊ลองเอามือจุ่มน้ำมันมันร้อนไหมเจ๊ลองลอง
อ่าลองได้ไหม
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
พูดจาเอามือจุ่มน้ำมัน
ก็จะได้รู้ว่าร้อนเออจะจะรู้ร้อนไหม
ก็เลยพูดคำว่าร้อนนะมึงก็จุ่มสิ
ก็
ผมไม่รู้สึกไง
ก็รัตนารู้ไง
กูไม่รู้หรอก
แค่จุ่มนี่มันจะตายหรือป้า
เออมึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะคนตำรวจเขาถือปืนกันแล้ว
น่าจะร้อนแล้วครับน่าจะร้อนแล้วลองลองลอง
งั้นเดี๋ยวผมแบมือเจ๊อะผมเทน้ำมันเทน้ำมันใส่ก็ได้
เอาแบมือเจ๊ป่ะ ป้า
อ่ะแบมือมา
อันตราย
อย่าออกไป
อย่าออกมา
มึงทำกันอย่างนี้นะกูจะบอกคนมันตายรู้หมดเลย
นี่อุ้ย
บอกจะแอบยิง มีปืนกันเยอะเลย
เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูกระทะแรกก่อน นี่นี่นี่ เดี๋ยวกระทะที่สองเนี่ยเราจะหมักด้วยน้ำปลาร้ากัญชา อ่า อันอันที่สองเนี่ยเราหมักด้วยน้ำปลาร้ากัญชา อันแรกคือน้ำปลาร้าปูม้า อันแรกครับน้ำปลาร้าปูม้าบีเอาจานเตรียมจาน
เจ๊หุงข้าวหรือยังครับ หุงข้าวหรือยัง
อันนี้เนื้อติดมันฮะเนื้อติดมัน
เอาไม่กินด้วยกันเหรอ
มันแดกสิ
อ่ะ ผมว่าเจ๊กินหรอกไม่หุงข้าว เจ๊ถือจานให้ผมหน่อย
เดี๋ยวโอ้โห
ป้าหิวข้าวยัง
ไม่หิวเลยพี่
นี่นะนี่ฮะฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ด้วย
แชร์หรือยัง แชร์ยัง
นี่นะฮะนี่นะครับ เนื้อ